สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวส่อง ชาวสปปลาว สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนจนช่องครบ แปดหมื่น Subscribe แล้วนะคะ ขอบคุณที่ คนไทยทุกท่านที่อยู่จากแดนไกลๆนะคะแม้แต่ประเทศเล็กๆอย่างลิกเทนสไตน์นะคะ ก็ยังช่วยสนับสนุนดูช่องของอาจารย์นะคะ ประทับใจมากๆนะคะ วันนี้อาจารย์ณรีกลับมาทำดวงความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ชาวพิจิกนะคะ สามารถดูวันที่ในการแบ่งราศีในแบบไทยได้นะคะ ใต้ชื่อคลิปนี้ ใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะดูให้นะคะ สองฝั่ง โอ้ พลังงานความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ อาจารย์รู้สึกว่า มันดูเหมือนเป็นพลังงานของคนโสดจังเลยอะนะคะ เก้าเหรียญ สามเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ของ The Fool โอ้โห เหมือนกับ เอ่อชาวพิจิกนะคะ คุณเป็นเก้าเหรียญ <laughs> คุณเป็นคนโสดที่ มีความสุขกับสามเหรียญกับการทำมาหาเงินกับการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวคุณเองนะคะ ตรงนี้ ตัวคุณเองค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนกับมีรสนิยมดีมากๆนะคะ มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ชอบใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ หรือบางบ้านก็คือชอบตกแต่งมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ หรือมีรูปภาพที่เป็นงานศิลปะงานอาร์ติสอะไรต่างๆที่คุณชอบ ที่คุณสะสมอะไรบางอย่างแล้วคุณมีความสุขอยู่กับมันก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ หรือมีธุรกิจของตัวเองนะคะ สามเหรียญมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะเคยมีความรักแต่เคยหันหลังให้กับ รู้สึกว่าความรักอาจจะไม่ดีต่อใจไม่ถูกใจนะ ตรงนี้นะคะ คือเก้าเหรียญจริงๆเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีคนเข้ามามีคนสนใจแต่เชิดใส่เพราะว่ายังไม่ถูกใจเลือกเยอะ <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีความสุขกับการเลี้ยงสัตว์นกหมาแมวกระต่ายกระรอก เอ่อ อะไรอีกอะ <laughs> แฮมสเตอร์ <laughs> นะคะ อยู่กับสัตว์อยู่กับธรรมชาติใช้ชีวิตอย่างแฮปปี้นะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่คุณอยากอยู่คนเดียวคุณก็อยู่ เวลาที่คุณอยากเข้าสังคมคุณก็ไปหาเพื่อนหาฝูงนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่คนเดียวก็แฮปปี้มีความสุขแล้วนะคะ เหมือนกับบางคนอาจจะเสพติดกับความโสด <laughs> ความสุขในชีวิตโสดของคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ อืม แต่เหมือนกับว่า The Fool นะคะ กำลังจะมีใครคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณในช่วงเวลาของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อาจจะรักทางไกล รักจากแดนไกล คนไกลๆต่างจังหวัดนะคะ หรือชาวต่างชาตินะคะ เจอกันแบบบังเอิญ เจอกันในโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณหรือเรื่องเรื่องราวความรักของคุณตรงนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เด็กถือดาบเขาอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุลหรือว่าบางทีเขาอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าแตกต่างจากคุณมากๆเลยก็ได้ หกดาบนะคะเหมือนเป็นเรื่องราวของความรักทางไกลหรือการได้เดินทางมาเจอกันโดยบังเอิญนะคะ หกไม้เท้าโอ้โห อาจารย์ว่าเขาดูเป็นคนที่ ที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ความเป็น The Fool ความเป็นหกไม้เท้าเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตชัดเจนนะคะแล้วก็ชาวพิจิกเองคุณทึ่งนะคะคุณทึ่งในตัวของเขานะคะ เหมือนกับตัวของชาวพิจิกคุณเก้าเหรียญคุณเป็นคนที่เก่งแล้วนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดใครที่จะทำให้คุณสนใจได้อะเขาก็ต้องเก่งไม่น้อยไปกว่าคุณนะคะอาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะเพราะนั้นตรงนี้เหมือนคนคนนี้กำลังพยายามเข้ามาเอาชนะใจคุณอยู่หกไม้เท้านะคะซึ่งคุณกำลังให้ความสนใจเขาอยู่เพราะว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ดูโปรไฟล์ดีเป็นคนเก่งมีความสามารถเวลาที่ทำงานเอ่อเด็กถือดาบเขาก็ตั้งใจมากๆแต่เวลาที่มันเป็นชีวิตส่วนตัวเขาก็ดูรีแลกซ์แล้วเขาก็เหมือนกับลั้นลากับชีวิตมากๆนะคะคนคนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าถูกใจเขามากๆอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งของเขาบ้างดีกว่านะคะ ฝั่งของเขามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ มีไพ่ของห้าดาบโอ้โหเขาเป็นคนที่ สู้ชีวิตมาเยอะมากๆนะคะ ห้าดาบเจอมาเยอะนะคะ สามเหรียญโอ้เขาสู้มาเยอะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะคะจนตอนนี้เขาน่าจะแบบเหมือนมีหน้าที่การงานที่ดีที่มั่นคงแล้วหรือบางคนมีธุรกิจของตัวเองนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินแล้ว เด็กถือถ้วยนะคะอืม นี่เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นลักษณะของชาวพิจิกนะคะเหมือนเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบน่าสนใจมากๆนะคะคุณเป็นคนที่อาจจะดูหลายอารมณ์มีความอ่อนไหวมีความอ่อนโยนอยู่ข้างในนะคะเหมือนเขาเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของชาวพิจิกนะคะว่าเหมือนภายนอกคุณดูเข้มแข็งแต่ลึกๆข้างในอ่ะคุณก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจความรู้สึกของคุณเช่นกันนะคะ มีไพ่ของสามไม้เท้า คุณอาจจะเจอกับเขาในเรื่อง เอ่อ เรื่องการเดินทางนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ หรือบางทีเป็นรักออนไลน์รักทางไกลก็ได้นะตรงนี้ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าบางคนอาจจะเพิ่งเจอได้ไม่นานก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือบางคนอาจจะคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะสามเดือน สามปี สามสัปดาห์ สามวัน <laughs> แล้วแต่นะ มีไพ่ของสีถ้วยนะคะ ดูต่ออีกนิดนึง แล้วก็ราชินีดาบ โอ้โห เหมือนพลังงานชาวธาตุลมมาแรงมากนะคะ กุมมิถุนตุลตรงนี้ The Star แล้วก็ราชาดาบนะคะ เป็นคู่กันเลยนะคะตรงนี้ เหมือนกับว่าตัวคุณกับตัวเขาอะนะคะ เอาจริงๆมันเหมือนกับว่ามัน มันมีทั้งที่เหมือนกันนะคะ ทั้งที่มีลักษณะนิสัยมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่มันอาจจะต่างกันมากๆสุดขั้วเลยก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่า เขากำลังรู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนกับ เป็นคนที่เขาตามหามานานก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ The Star เมื่อเจอกันแล้วมันเหมือนกับว่าคุณคือคนที่เขาอธิษฐานขอให้ได้มาเจอกันนะ อาจจะตามหามานานแล้ว เวลาเจอกันก็อาจจะถามคุณก็ได้นะ เอ้ยไปอยู่ที่ไหนมานะคะ ทำไมถึงเพิ่งได้มาเจอกันตรงนี้ เหมือนภายนอกคุณกับเขาเป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนกันมากๆนะคะ แต่ว่าภายในคุณทั้งสองคนน่ะอาจจะมีอะไรที่คล้ายกัน มีความอ่อนโยน มีการชอบทำอะไรบางอย่างที่เหมือนกันมากๆเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ความเป็นถ้วยที่เข้ามาหรือบางทีเนี่ย คุณสองคนอาจจะมีความพ่อแง่แม่งอนกันมากๆเลยก็ได้นะคะ สี่ถ้วยอะนะคะ เหมือนอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกัน เหมือนมีปัญหาอะไรนิดหน่อยก็งอนกัน ต้องแบบให้อีกฝ่ายหนึ่งไปง้อนะคะ ความเป็นห้าดาบ ความเป็นสี่ถ้วยตรงนี้ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกบ้างนะคะ มีไพ่ของแปดดาบ สองดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ อัศวินดาบค่ะ สี่เหรียญนะคะ เหมือนกับช่วงเวลานี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยด้วยความที่เขาเป็น The Fool เขารักอิสระมากๆก็ได้นะคะ เขาอาจจะยังอยากเป็นลักษณะเหมือนคบนะคะ เพื่อทำความรู้จักกันไปนะคะ อืม เหมือนกับว่ายังไม่ได้วางแผนอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับตัวเขาเองยังไม่ได้แบบ คิดหรือว่าตั้งใจที่จะแบบลงเอย ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ เออ มีไพ่ของ Freedom เป็นไพ่ของ Chariot ขึ้นมานะคะ แต่ว่า Chariot อันนี้เป็น Freedom Oops หกเหรียญนะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลจริงๆนะคะ แล้วตอนนี้กำลังมุ่งมั่นกับเรื่องของการ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีไพ่ของหกเหรียญ มีไพ่ของสี่ไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ของ ราชาเหรียญนะคะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันที่เข้ามาด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นก่อนหน้านี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่เคยคิดที่จะแบบว่าลงเอยกับใครก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ อาจจะโสดนานหรือเคยผิดหวังกับความรัก แล้วก็รู้สึกว่าอยู่เป็นโสดชีวิตมันดีกว่านะคะ จนเหมือนกับว่าเขามาเจอคุณนะคะ หกเหรียญแล้วก็สี่ไม้เท้าอะนะคะ อืม The Star ที่เมื่อกี้ขึ้นมานะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะค้นพบแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาอะนะ เพราะนั้นตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นโอกาสดีที่เขากำลังจะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณนะคะ ชาวพิจิกนะ เพราะนั้นเป็นไปได้นะคะว่า <coughs> ด้วยความที่คุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีนะคะ เขาก็เลยอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่นะคะ ร่วมกันกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับคุณกับเขาน่าจะเป็นคู่ที่ เอ่อ มัน มันมีความรู้สึกผูกพันอะไรกันบางอย่าง สี่เหรียญ ความรู้สึกที่มันอยู่ในใจที่มันแบบอาจจะอธิบายไม่ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่ามันเป็นความผูกพัน อาจจะเจอกันไม่นานแต่ผูกพันกันมากมายนะคะ The Star เหมือนเป็นคู่กันที่แบบเคยอธิษฐานกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ขอให้ได้กลับมาเป็นคู่กันอีก แล้วก็ได้มาเจอกันจริงๆนะคะ สี่เหรียญสี่ไม้เท้านะ มันเป็นอะไรที่ เอ่อ ความรู้สึกมันมองตามมันก็เข้าใจ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะไปด้วยกันได้ดี แล้วก็เป็นคู่ที่ สี่ไม้เท้ากับราชาเหรียญน่ะ เป็นคู่ที่สร้างความมั่นคงนะคะ ให้กับชีวิตของกันและกันนะคะ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีฐานะทางการเงินที่มั่นคงนะคะ มีพร้อมทุกอย่างนะคะ หกเหรียญ อืม เหมือนเขาอยากมอบโอกาสนี้ให้กับคุณนะคะ ในการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน เหมือนคุณก็อาจจะเป็นคนที่ห่วงความโสด เขาก็เป็นคนที่ห่วงความโสดเหมือนกัน แล้วมาเจอกันก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ ไหนขอดูฝั่งของคุณบ้างนะคะ ขอดูฝั่งของคุณบ้างว่า คุณจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ชาวพิจิก แปดไม้เท้า เหมือนคุณ กำลังมองว่ามันพัฒนาได้นะคะ มันไปต่อได้ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคง แปดไม้เท้า อ่า ตัวคุณเลยนะคะ อัศวินถ้วย เก้าไม้เท้า สี่ดาบ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ <laughs> ราชาถ้วย พอดูฝั่งคุณก็ถ้วยมาเต็มเลยอะ <laughs> หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ของสามดาบ อืม อาจารย์รู้สึกเหมือนกับว่าตัวของคุณเองนะคะ ชาวพิจิก คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยนะคะ คุณอยากที่จะเปิดใจนะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวคุณเองอาจจะเคยเจ็บมาเยอะกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆ เหมือนกับคบกับใครทีไรอ่ะ มันก็จะมีปัญหาที่ทำให้ มันไปกันไม่ได้ ก้าวไม่เท้ามันหยุดชะงัก มันต้องจบความสัมพันธ์ แล้วคุณก็เป็นฝ่ายที่เจ็บปวด คุณต้อง เยียวยาจิตใจของตัวเองมาตลอดนะคะ หรือเจอกับรักซ้อน เจอกับรักสามเศร้าอะนะคะ มันอาจที่ผ่านมาอาจจะเจอกับ โชคไม่ดี เจอกับความรักร้ายๆนะ มีวิบากกรรมความรักที่มันไม่ดีที่คุณต้องเผชิญมา เพราะฉะนั้นในครั้งเนี้ยเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะ แปดเหรียญแปดไม้เท้า คุณรู้สึกว่ามันน่าจะพัฒนาไปได้นะคะ เหมือนคุณอยากมอบโอกาสให้กับเขา ว่าการเข้ามาของเขาเนี่ยหนึ่งเหรียญมันเหมือนกับมันเป็นปาฏิหาริย์นะคะ เหมือนเขาเข้ามาแล้ว คุณอาจจะมีโชคดีๆในชีวิตเกิดขึ้น หรือเขาเข้ามาแล้วมีความแบบช่วยเหลือเกื้อกูล ทำให้คุณอาจจะได้ทำธุรกิจได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือว่า ได้เข้ามามอบโอกาสดีๆอะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณต้องยอมเสี่ยง คุณต้องยอมที่จะ เอ่อ ไปต่อกับเขานะคะ อืม อ่ะ เพราะนั้นตรงนี้อาจารย์ว่าคุณน่าจะเปิดใจนะคะ ให้กับเขามากๆนะคะ กับคนคนนี้ ขอดูฝั่งของคุณต่อนะคะ ห้าไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ของราชาไม้เท้านะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็ได้ เจ็ดดาบนะคะ สองดาบ ราชาเหรียญค่ะ เมจิกเชียนนะคะ Wheel of Fortune อืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ จะรู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาอะในส่วนที่เข้ากันได้ดีอะนะคะ มันดีมากๆ แต่ว่าความมีห้าไม้เท้า มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนรอบข้าง ที่ทำให้ตัวคุณกับตัวเขาอะอาจจะดูมีความแตกต่าง หรือ ยังอาจจะไม่ได้รับการยอมรับอะไรจากครอบครัวฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ ด้วยความที่มันอาจจะมีความแตกต่างอะไรกันค่อนข้างมากนะคะ ในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่หรือในเรื่องเชื้อชาติศาสนาหรืออะไรแบบนี้นะคะ เหมือนคุณกับเขาพยายามที่จะแบบ แก้ปัญหาร่วมกันนะตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันมีไพ่ของเจ็ดดาบแล้วก็หนึ่งดาบนะคะ คุณอาจจะอยากประคองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มันอยู่แบบเงียบๆนะคะ เพราะว่าคุณไม่แน่ใจว่าถ้าเปิดเผยออกไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะถือเคล็ดหรือเปล่าว่าทุกครั้งที่คุณเปิดเผยเรื่องแฟนเรื่องอะไรเนี่ยมันมักจะมีเหตุที่ทำให้ต้องเลิกลาเหมือนครั้งเนี้ยหนึ่งดาบเจ็ดดาบตัดสินใจที่จะคบหากันแบบเงียบๆรู้กันสองคนนะคะหรือว่ารู้กันในกลุ่มเพื่อนสนิทไม่กี่คนก็ได้นะคะเพราะว่าคุณไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมถ้าคุณเปิดเผยความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเหมือนในท้ายที่สุดคุณจะเชื่อเซนส์ของคุณนะชาวพิจิก The Magician แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะเหมือนคุณเชื่อเซนส์ของคุณว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ลึกๆแล้วถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูเป็นอิสระอาจจะดูเหมือนบางคนอาจจะดูแบบ เอ่อลั้นลากับชีวิตมากนะคะหรือเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณมั่นใจในตัวเขาว่าถ้าเกิดว่ามันไปต่อด้วยกันเนี่ยคุณสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มัน มันได้ไปสู่จุดที่มันพัฒนานะคะในการตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้นะเพราะนั้นในช่วงเวลานี้คุณเชื่อนะคะเชื่อในสัญชาตญาณเชื่อในเซนส์ของคุณว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะ Wheel of Fortune เป็นเรื่องของโชคชะตาเป็นเรื่องของพรหมลิขิตที่ทำให้คุณได้มาพบกันกับเขานะคะมันเหมือนเป็นความรักที่ที่เป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณมากๆเลยที่คุณแบบว่า อาจจะไม่ได้คาดหวังนะคุณอาจจะถอดใจแล้วเพราะว่าเก้าเหรียญที่ขึ้นมาในในใบแรกอะนะคะเหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าแฮปปี้แล้วจัดวางชีวิตลงตัวแล้วกับความโสดกับการที่คุณมีความสุขกับ การใช้เงินใช้ชีวิตอย่างมีอิสระของคุณนะคะแต่ว่าเมื่อได้มาเจอกับเขาอ่ะเขาทำให้คุณเปลี่ยนความคิดก็ได้นะชาวพิจิกนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเหมือนเซนส์บอกคุณว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าทึ่งเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะเหมือนคุยด้วยแล้วมันไปกันด้วยดีนะคะไม่ใช่คุยแล้วก็แบบว่ามาคุยอะไรแบบงี่เง่าที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีความขี้หงุดหงิดนะคะมันต้องทันความคิดของเราหรืออะไรบางอย่างตรงนี้แล้วคนคนนี้คือคนที่ตอบโจทย์มากที่สุดนะคะ อืมอ่ะขอดูบทสรุปความรักของคุณกับเขานะคะ จะมาใช้ไพ่ชุดหนึ่งเลยนะ ดูบทสรุปความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ โอ้ รักแรกพบเลยนะ รักแรกพบ รักที่เจอกันแบบปาฏิหาริย์หัวใจฟูมากๆนะคะ บางคนเจอกันตัวสั่น มือสั่น <laughs> หูแดง <laughs> มีปฏิกิริยานะคะ เหมือนกับว่ามันเจออะไรที่ใช่ มันเป็น vibration ที่มันสั่นสะเทือนความรู้สึก นะคะ จิตวิญญาณแห่งความรักของคุณได้มาเจอกันนะ แล้วมันมีการสั่นสะเทือนอะไรบางอย่าง เอ่อ อัศวินดาบนะคะ เออ อัศวินดาบ แล้วก็ราชินีดาบด้วย พลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ หรือว่าเป็นอัศวินเหรียญ พลังงานชาวธาตุ ดิน มังกรพฤษภกันนะคะ ไพ่ของแปดเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ คุณได้หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่หมดเลยอะ โอ้ หนึ่งดาบด้วย แล้วก็มี ราชินีไม้เท้านะคะ ว้าว ได้ Wheel of Fortune นะคะ โอ้ Lovers นะคะ โอ้โห บทสรุปความรักดีงามมากๆ เห็นไหมเอ่ย อ่า นะคะ เหมือนกับว่าเรื่องราวความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวพิจิก อาจารย์รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะเปิดใจให้กับความรักนะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ เหมือนคุณมั่นใจเมื่อคุณได้เจอกับเขา มันเป็นรักแรกพบ มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกได้นะคะ ถึงความไม่ผิดความไม่ปกติของหัวใจของคุณมากๆเลยนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณกับเขาอ่ะ มันผูกพันกันมากๆนะคะ เจอกันแล้วก็แบบว่า มันเป็นอะไรที่บางคนเป็นรักแรกพบจริงๆนะคะ คุณกับเขาเหมือนกับ มัน มันเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ Wheel of Fortune แล้วก็หนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ ที่ คุณอาจจะเคย เคยคิด เคย รู้สึกอะไรบางอย่าง สัมผัสถึงพลังงานของเขานะคะ บางคนอาจจะเคยเจอในฝัน บางคนอาจจะเคยเจอใน ในความคิดคำหนึ่งนะคะ หรือบางคนไปปฏิบัติธรรม ไปนั่งสมาธินะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ คิดถึงนะคะ ใครบางคน ซึ่งความรู้สึกนั้นน่ะ มันมาเมื่อ เมื่อเวลาที่คุณเจอเขา มันมีอีกครั้งเมื่อคุณเจอเขา Wheel of Fortune แล้วก็ Lovers ตรงเนี้ยนะคะ อาจจะว่าคุณน่าจะเจอกับคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่แท้กันเลยนะคะ คู่แท้ที่อธิษฐานกันข้ามภพข้ามชาติขอให้ได้กลับมาเจอกันอีกนะ ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็นคำตอบว่าทำไมคุณสองคนน่ะอาจจะครองตัวนะคะ เป็นโสดกันนานทั้งคู่ เพราะว่าเหมือนคุณน่าจะรู้นะคะว่า คนที่เข้ามาในชีวิตอะมันยังไม่ใช่อะนะคะ เหมือนคุณต้องรอเจอคนคนนี้ คนนี้เท่านั้นที่ความรู้สึกมันจะบอกว่าใช่ เสียงหัวใจของคุณมันจะบอกว่าใช่นะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญนะคะ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ของการเริ่มต้น หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญหนึ่งดาบอีกต่างหาก นะคะ เป็นปาฏิหาริย์ของการเริ่มต้นนะ ตรงนี้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจแล้วที่พร้อมจะไปต่อกับเขานะคะ คุณมั่นใจแล้วที่คุณพร้อมที่จะ ให้หัวใจให้ความรักกับเขาจริงๆนะคะ มีไพ่ของ Wheel of Fortune แล้วก็ Lovers นะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้นะ ตรงนี้นะว่า คนสองคนกำลังจะได้มาพบกันนะคะ ถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ กำลังจะได้มีโอกาสมาพบกัน Lovers นะคะ เพราะทนคิดถึงกันไม่ไหวแล้ว เสียงหัวใจมาเรียกร้องให้ได้มาเจอกันนะ อืม นะคะ เพราะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นเดือนที่ชาวพิจิก เอ่อ เป็นเดือนแห่งความรักของคุณอีกเดือนหนึ่งเลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กันดีกว่านะคะว่า จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้ เอ่อ The Present นะคะ Gift Treasure เอ่อ อะไรอีก Liberation of Own Value Now เอ่อ Nowness นะคะ ใช่ไหม เออ ตัวเล็กจัง เหมือนกับตรงเนี้ยนะคะ เขาเป็นปัจจุบันของคุณ อ่า นะคะ คนที่จะมาเป็นคู่นะคะ คู่ในปัจจุบันของคุณจริงๆ เป็น new love ของคุณจริงๆนะคะ เป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานให้กับคุณ treasure นะคะ treasure เอ่อ treasure นะคะ เป็นเหมือน เอ่อ สมบัติล้ำค่านะคะ ที่ฟ้าจักรวาลประทานมาให้คุณกับเขาได้พบกันก็ได้นะคะ หรือคุณสองคนกำลังจะมาพบกันเพื่อมาสร้างครอบครัวที่มั่งคั่งมั่นคงร่วมกันจริงๆนะคะ เป็นภารกิจของคุณสองคนในชาตินี้ก็ได้ Time out นะคะ awareness contemplation นะคะ solitude time alone โอ้โห อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สิ้นสุดการรอคอยของคุณแล้วนะคะ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนที่จะได้มาเจอกันเหมือนคุณรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่คุณโดดเดี่ยวนะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ อยู่คนเดียวก็ได้ อยู่กับเพื่อนเข้าสังคมบ้างก็ได้ แต่คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างลึกๆอะนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า คุณ คุณหนีห่าง คุณถอยห่างจากมันมา นั่นอาจจะเป็นความรักก็ได้นะคะ นั้นน่าจะถึงเวลาแล้ว present แล้วก็ time out ที่มันจะจบกับการที่คุณแบบ ปลีกวิเวกอยู่คนเดียวสักทีหนึ่ง <laughs> นะคะ solitude ตรงนี้ อ่ะ เรามาดูต่อนะ Or yearning โอ้โห longing for someone โอ้ยอาจารย์ขนลุกเลยอะได้ไพ่ใบนี้ด้วยอะ อืม อะไรเอ่ย undesired separation นะคะ thinking อ่ะ เอาเป็น longing for someone อืม มันเป็นช่วงเวลาที่มันยาวนานมากๆนะคะอาจารย์รู้สึกว่า เหมือนกับคุณสองคนน่ะ เหมือนกับ ความรู้สึกที่มันทำให้คุณตัวชา มันมีปฏิกิริยาเมื่อเจอกัน เพราะว่า มันเหมือนกับเป็นความรู้สึกของ ของคนที่เคยรักกัน แล้วก็พลัดพรากจากกันมานานแสนนาน อาจจะนานหลายภพหลายชาติแล้วนะคะ เวลาที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันเลยมีปฏิกิริยานะคะ ที่ ที่เป็น vibration ใน ในจิตวิญญาณลึกๆในตัวของคุณทั้งสองคนนะคะ ที่ได้กลับมาเจอคู่กันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลย yearning คือความปรารถนาลึกๆนะคะ หรือตรงนี้เป็นความปรารถนาลึกๆ เป็นคำอธิษฐานขอของคุณทั้งสองคนที่ขอให้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้จริงๆนะคะ แล้วก็ รอคอยกันมานานแสนนานจริงๆนะคะ ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะคะ ที่เจอกันแล้วจะไม่พลัดพรากจากกันไปไหนอีกแล้ว โอ้ยชาวพิจิก ทำไม เรื่องราวความรักของชาวพิจิกมันดูแบบว่าเป็น magic <laughs> fairy tale นะคะ ตรงนี้ อ่ะ ขอดูต่อนะคะ กับชุดนี้นะคะ หน้าหล่อมาก <laughs> ดูต่อสิ discernment นะคะ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ จะทำอะไรเนี่ยคิดใคร่ครวญอย่างรอบคอบมากๆนะคะ เพราะนั้นครั้งนี้ความรักตรงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่คุณใช้ทั้งหัวใจ ใช้ทั้งสติ ใช้ทั้งปัญญานะคะ หรือใช้ทั้งเซนส์ของคุณด้วยในการที่จะร่วมกันนะคะ ในการ ตัดสินพิจารณาแล้วก็ใคร่ครวญนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณนะคะ ได้ไหม อ่า โอเค ได้แล้ว ดูต่อนะคะ Adventure โอ้ เขามาจากแดนไกลจริงๆก็ได้นะคะ อาจจะมาจากอะไรนะ ฝรั่งเศส <laughs> ฝรั่งเศส Adventure นะคะ แบบว่าอาจจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมันรักทางไกลจริงๆก็ได้นะคะ ชาวพิจิกนะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนชอบเที่ยว อาจจะเป็นคนไทยด้วยกันอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าชวนคุณไปเที่ยวไป adventure ทั่วโลกเลยก็ได้นะคะ ใครจะรู้ ขอดูอีกหนึ่งใบ Patient อืมเหมือนกับคุณอดทนมานานแล้วนะคะ กับเรื่องราวความรักที่มันเคย ทำให้คุณแบบ เหนื่อยนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณอดทน คุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง คุณไม่ได้ผีผามเข้าไปแบบ เหมือนมีความสัมพันธ์กับใครที่หัวใจของคุณปฏิเสธนะคะ เหมือนคุณอดทนรอคอย รอใคร รอคนที่เป็น yearning รอคนที่เป็นคู่แท้นะคะ เป็นคนที่ลึกๆในใจของคุณโหยหากับคนคนนี้มาตลอด คนที่เป็นคู่ของคุณแล้วก็ เป็นคนเดียวนะคะ ที่อาจารย์รู้สึกว่าเมื่อคุณได้เจอกับเขาแล้วนะคะ มันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ ปฏิกิริยาแบบนี้นะคะ เป็น <laughs> การสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณของคุณกับเขา ในเวลาที่คุณได้มาพบกันอยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะ โอ้ยขอให้คุณได้เจอกับตรงนี้นะคะ รักแท้ที่รอคอยของคุณนะคะ ชาวพิจิก อาจารย์นารีเป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้ใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ